ตีรับสองอย่างเดียว โอ้โหปลาร้าปลาแดกได้แต้มเดียวครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยว ทั่วไทยพาเที่ยว ผมจะ ให้ชม การแข่งขันเปตองชายคู่ทั่วไปลำสามแก้วครับประเภทประชาชนชายครับเฉพาะผู้มีภูมิลำเนา ที่อยู่ในลำสามแก้วครับ ระหว่างทีมพฤกษา ยี่สิบ กับ เก้าสิบเก้า อู่ทอง ก็ตอนนี้คะแนนตามมาที่หนึ่งต่อสองครับ อันนี้ถ้าใครชนะเข้ารอบต่อใครแพ้จะตกรอบนะครับ มาดูว่าใครจะชนะเข้ารอบ เก้าเก้า อู่ทองจะขึ้น
แผนเราได้แต้มแล้วไหมเขาจะขึ้นลูก
<laughs> เขาหลง แผนจะเข้ามา นะฮะดูแผนจะเข้ามา อันนี้ทีม เก้าเก้า อู่ทอง เข้ามาลูกออกครับ ดูนะครับว่า ใครจะชนะทีมนี้ เนี่ย ชนะแล้ว ก็ดูแผนจะเข้าครับ ต้องเปลี่ยน
วินัยน้ำแข็งนะครับ พบ มามืด ปทุมนะครับ
เปลี่ยน
ที่สนามหกครับเชิญนะครับ รอบรองชนะเลิศนะครับ
เปลี่ยนครับ
สนาม
ตรงนี้แผนไม่เปลี่ยนนี่มันก็ยังดอก ตอนนี้บอย บอยเข้ามา นี่ไงแผน ไหลเข้าเหมือนเขานี่ไงแผน จะดรอปเพื่ออะไร อันนี้ทางอู่เก้าเก้าอู่ทองตีครับ ตีเพื่อเหมือนเกม ดูทีมเก้าเก้าอู่ทองจะตีอีกลูกหนึ่งครับ ตีเพื่อเปลี่ยนครับ มาดูนะว่าเขาจะตีถูกไหมสนามมันตียากครับ ไม่ถูกครับ จะดูแล้วฮะ ดูต่อไป ครับ เขาจะไหลเข้ามา สอง สองแล้ว ดูนะครับ ตอนนี้เหลือลูกเดียวครับ อ้าว สองใส่แล้ว
จะตีรับสามไหม ตีรับสาม
ตีลูกนั้นชี้เขา ถึงเหล็กก็โดนแล้ว เตรียมตีรับสามนะครับ นี่ลูกเนี้ย โอ้ย
ตีตีตีได้ ตีได้ตีได้
คนละทิศละทางเลยสามแต้ม ตอนนี้บอยต้องตีครับ ตีนี่ถูกลูกถูกแก่นออกพร้อมกันไม่มีใครได้แต้มครับ ต้องตีอย่างเดียวลูกเข้าขนาดนี้ลอยลูกมาปั้ง อ้าวไอ้นี่ฉลาดเว้ย นี่ทีมอูทองแปดแปดไหลลูกมา เนี่ยมึงเห็นลูกพี่เขาทำยัง เพียงแต่มันแรงมันสั้นเท่านั้นเอง เนี่ยลูกนี้มานี่ถึงเลยเนี่ย เอ๊ะเปลี่ยน เปลี่ยนไม่ต้องวัด เปลี่ยนบอยเปลี่ยนใกล้กว่ากันเยอะ ตอนนี้แผนมาอ้าวก็ยัง drop อยู่ครับพี่น้อง drop มาครับ drop มา อ่าโยน drop มาครับพี่น้อง drop มา drop มาเออเยี่ยมเปลี่ยน อันนี้ต้องดูลูกบอยเข้าครับว่าเขาจะเข้าคุมได้ดีขนาดไหน เนี่ยมึงเห็นอย่างมาอย่างนี้มันยังเปลี่ยนเลยแผน มึงเห็นยัง เนาะดูดูดูน้องเขาจะตีครับตีมันก็ไม่ชัวร์ครับ ดูทีมเก้าเก้าอู่ทองตีครับลูกนี้ตีตรงเหมือนกันครับแต่มันตกหน้าแล้วกระเด็นข้าม หัวหน้าทีมสั่งตีครับตีเพื่อเปลี่ยนครับ ดูนะครับถ้าน้องเขาตีโดนมันยากแล้ว ดูนะครับได้แล้วหนึ่งแต้ม ดูบ่อยอืม เนี่ยมึงเห็นยังเนี่ยเห็นยังแผน เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ นั่นมันก็ drop อยู่นั่นขอโทษ ทีมเก้าเก้าแปดแปดมา เนี่ย
แล้วมันก็ไหลไม่เป็น
มึงก็ไหลมา ดูนะครับว่าแผนที่เข้าได้อ้าวผลสุดท้ายก็มา drop โอ้ ดูลูกนี้บอยจะเข้าคุมได้ดีขนาดไหนดูนะครับว่า ต้องดูลูกเข้าของบอยลูกนี้ด้วย ก็เกือบถึง สวยสวยทั้งสามลูกเข้ามากลุ่มนั้นแหละ อันนี้ดูลูกบอยเข้ามาอีกลูกโอเค ได้แต้มด้วย ดูทีมเก้าเก้าอู่ทองเขาจะตีครับลูกเหลือในมือห้าลูกจะได้กี่แต้มดูนะครับตีลูกที่หนึ่งผ่านไป ดูลูกที่สองครับตีโดนจะได้แต้มทันทีเพราะลูกเหลืออยู่ในมือเป็นกระบง อ่า ดูนะครับ น้องเขาตีโดนไม่โดนไม่โดนอีกแล้วครับเห็นปล่อยมามือ ไม่ตรง เป็นจูกระสุนเตรียมรัวต่อ เอานะครับ โดนไม่โดนไม่โดนอีกแล้วครับ ดูนะครับมือรองจะเป็นฝ่ายตีแล้วครับลูกนี้เขาไม่เข้าเพราะว่ามันเข้ายาก ตีโดนได้แต้มทันทีโอ้ยลูกนี้สวยครับ ตกหน้าแล้วเบี้ยวครับถ้าเป็นสนามปกติโดนตั้งแต่ลูกแรกที่น้องเขาตีแล้วครับเพราะว่าน้องเขาตีตรงมันโดดข้ามหมด ตีหนึ่งเพื่อนหนึ่งโดนโอ้ได้หนึ่งแต้มอ่าดูนะครับว่าขุนแผนจะเข้ามาเปลี่ยนได้หรือไม่
บอกมันเลย
อ่าดูนะครับอีกลูกอ่ะลูกนี้เปลี่ยนให้หนึ่งลูกโอ้โหสุดยอดครับ มีทีมพฤกษายี่สิบจะเข้าคุมนะครับ เขาผิดมาแปดลูกแล้วไม่รู้ลูกนี้เขาก็อาจจะถูกก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ผิดลูกที่เก้าแล้วนะเนี่ย กูกูกูไม่ได้ตั้งใจตำ มาดูนะครับลูกนี้น่าจะโดนลูกที่สิบเอ้านั่นเห็นไหม มันตั้งตีไม่โดนครับอ่าดูน้องเขาตี ดูลูกนี่คือลูกที่สิบเอ็ดก็ยังไม่โดนครับดูนะครับมือรองจะต้องตีแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ทีม นี่เกือบโดนครับ ตอนนี้ต้องเข้าคุมแล้วครับ หรือตีเลยโอเคตีเลยนะไงโดนแล้วหนึ่งลูก
สี่รับสาม
ตอนนี้บอยจะตีครับลอยข้ามหัวมาถ้าถูกนี้จะเจมทันทีนะครับดูดูลูกนี้เจมหรือไม่เจมรอบนี้อยู่ที่ลูกนี้ครับไม่โดน ต้องตีแล้วครับ ถ้าเสียก็เสียหนึ่งแต้มตีไป ตีไป จอดเจม โอเคโอ้ยเสียหนึ่งแต้มดูนะทีมพฤกษายี่สิบเข้ามา อ่าลูกนี้ก็ให้เครดิตคำว่าฟุกครับเพราะว่ามันโดน เดี๋ยวพี่เขาจะเข้ามา ไม่ใช่เขาต้องโยนไม่ได้ จะดูนะครับว่าน้องเขาจะเข้าคุมหรือตีทีมเก้าเก้าอู่ทอง เตรียมเลงลูกมาตีหรือเข้าครับอันนี้เป็นตองเปตองชาวบ้านนะครับโดนจอดเป็นไงล่ะครับลูกที่สิบสามครับ ดูนะแผนจะเข้าได้ไหม ดูครับโอ้มันจะอ้อมครับจะอ้อมครับจะอ้อมครับตรงลูกมาเลย อ้อมทำไม ลูกนี้ แปะเรียบร้อยครับ ตอนนี้ทีมพฤกษายี่สิบต้องเข้าแล้วครับ ลูกเขาคุมอยู่สองลูกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบอยเข้ามาดีมาก
นักกีฬากำลังแข่งขันแล้วครับใกล้จะรู้ผลนะฮะจากจบหมดนะฮะรับถ้วย
เปลี่ยน ดูนะครับ ว่าน้องจะเขาจะเข้ามาเปลี่ยนหรือไม่ดูนะฮะ
นะฮะ น่าจะไม่เกินสี่โมงด้วยซ้ำ
ดูนะครับ
นะขอให้เตรียมตัวนะฮะท่านที่
ดูอีกลูกหนึ่ง ตีพี่เปลี่ยนครับ
แข่งขันและผ่านไปแล้ว รู้ตัวว่าที่หนึ่งที่สองที่สาม
ดูนะครับว่า น้องเขาจะเข้ามาได้ไหมได้
ให้ถ่ายบัตรประชาชนไว้ด้วยนะครับ
เปลี่ยน นี่ครับดู
พอเรียกแล้วต้องรับนะฮะขอเตรียมหลักฐานรับเอกสารให้พร้อมเลย
โอเคสอง มาเหมือนเดิม ถ้าได้แต้มนี้จะนำเป็นสิบต่อสามแล้วนะครับ
ได้
สาม
ได้
ตอนนี้ทีมพฤกษายี่สิบขึ้นลูกมาก่อนครับ เพราะว่า ลูกนี้ถ้า โอ้โหลูกนี้ก็เข้ามาสวยครับ เกียบเปลี่ยนด้วย ดูนะว่าน้องเขาจะตีได้ไหมถ้าตีโดนก็คือเปลี่ยนนะ นะต้องดูอ๋อโดนแล้วครับ โดนแล้วครับแผนเข้ามา หนึ่งลูกโอ้เปลี่ยน เนี่ย น้องเขาตีอีกลูกหนึ่ง นี่ครับเปตองมันปัญหาอยู่ตรงนี้เลยรอบนี้ต้องเกมแล้วนะครับ ไม่เกมอยู่ไม่ได้แล้วมือเข้ามาตีเหลือลูกเดียว อ่าดูนะครับ ให้ ไม่ได้ครับ นาน เข้าเจมครับอีกแต้มเดียวคิดอะไรล่ะตีหลุยก็ได้นี่ ดูนะครับสามลูกเข้าอีกลูกเดียวก็ต้องเกมบอยเข้าได้อยู่แล้วครับตอนนี้ แพ้ เหมือนได้นะ น้องเขาให้แล้วครับ ให้ไหมพี่ อ๋อพี่เขาให้เป็นนั้นว่าไอ้แผนมันก็ไม่ได้ชนะหรอก เข้าห่วยแตกมาก อันนี้ดูครับ เล่นไปด้วยด่าไปด้วย เป็นนั้นว่าทีมพฤกษายี่สิบเข้ารอบสี่ สี่ทีมไปอีกทีมหนึ่งครับก็บรรยากาศประมาณนี้ วันนี้ก็คือเหลือแต่นักกีฬาบางส่วนครับแต่เช้ามานักกีฬากลับเข้าบ้านหมดแล้วครับก็เหลือแต่นี้แผนหน้ามาโชว์ที่แผน แผนให้กูทำโปรไฟล์ดินี่ครับ ขอโทษ